สวัสดีครับเพื่อนๆก็ อย่างที่สัญญาไว้วันนี้เราจะมาแกะกล่อง box set ตัวมหาเวทผนึกมารเล่ม สิบเก้า นะครับ ก็ คร่าวๆหน้าตาประมาณนี้ผมผมให้ดูเปิดให้ ครับ box set วัตถุที่ซ่อนเก็บซ่อนวัตถุที่ถูกเก็บซ่อนและภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุจากบันทึก อุบัติการณ์ชิบูยะตุลาคม สองพันสิบแปด โอ้โหมันอลังมันอลังจริงเนาะ โอเคสิ่งที่คุณจะได้ box set วัตถุที่ถูกเก็บซ่อนและถ่ายภาพสถานที่เกิดจากบันทึกอุบัติการณ์ชิบูยะนะคุณจะได้อะไรบ้าง เพื่อนๆเห็นชัดไหม คุณจะได้ เขตแดนประตูคุก ที่โกโต ที่โกโต ซาโตรุถูกผนึกไว้ โกโตไม่ใช่เหรอทำไมเขียนโกโตอ่ะ เออ โกโต นะ anyway อันนี้มินิเมกาเมรุที่บูตะ โคจิเหลือทิ้งไว้ หนังสือการ์ตูนเล่มสิบเก้า ภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุสิบสาม สิบสามภาพ นะครับ ผ้ายันผนึกนิ้วสุคุนะ เครื่องมือไสเวทมีดทื่อๆของนานามิเคนโตะ แม่พิมพ์ซิลิโคนสำหรับหล่อนิ้วสุคุนะเอ้ยอันนี้นี่ผมจะเอาไปทำน้ำแข็งดูว่าจะได้กินไหม <laughs> มันจะน่ากินไหมนะ ยังไงยังไงได้ลองใช้แน่ๆนะอันนี้อย่างที่บอกผม ผม สรุปผมซื้อมาตั้งสามอันแล้วอะไปไปมามา แล้วก็ เอ่อคิดว่า คิดว่าคือก็แกะแน่นอนแหละ แกะนะยังไงตอนนี้ก็คือแกะวันนี้แหละนะครับ วัสดุในการผลิต เขียนบอกด้วยนะ แม่พิมพ์ซิลิโคนยางซิลิโคนเอ่อความจริงมันน่าจะบอกว่าเป็น food grade อะไรหรือเปล่าเนาะเผื่อคนทำเอาไปกินอ่ะ ก็ โอเคไม่เป็นไรแม่พิมพ์ทำจากยางซิลิโคนตัวผ้ายันผนึกเนี่ยทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ตัวหนีบทำมาจาก พี พี ตัวหนีบตัวหนีบอะไรวะ อ๋อโอเคตัวนี้มั้ง เขตแดนกระตูประตูคุกอันนี้สังกะสีผสมอะคริลิกเรซินโอเคก็ดูดีอยู่เครื่องมือสายเวทมีทื่อๆสังกะสีผสม เมกะมินิเมกามารุอะคริลิกเรซินโพลีเอสเตอร์ กระดาษ พี พี กรุณาอ่านรายละเอียดของการใช้ก็ ก็ถือว่าทำมาดีนะเพราะว่าใช้ใช้ใช้วัสดุดี ถามว่าดี ผมรู้สึกคุ้มกว่าสิบแปดอะเล่มสิบแปดอะถามผมนะมูลค่าพัน มูลค่าอย่างเจ๋งสุดเลยก็คือมูลค่า สองพัน บาท แต่คุณซื้อในราคา หนึ่งพัน แปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่พอเพื่อนๆยังได้ voucher สามร้อย บาทอีกเพื่อจะซื้อ เอ่อของสยามต่อนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ไปละคูปองอันนี้ผมใช้เรียบร้อยแล้ว ซื้ออะไร ไอ้เล่มใหม่อะไรสักอย่างอะ ชื่อจำชื่อไม่ได้แล้ว นั่งข้างๆอะไรผม <laughs> เรียบร้อย สามร้อยบินออกไปแล้ว สรุปเพื่อนๆได้กล่องนี้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะ ซึ่งซึ่งผมว่า โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุ้มมากนะ ก็นี่คือวิดีโอ unbox เราก็จะแกะแกะเลย วันนี้ผมมีมีดคัตเตอร์แล้ว แห่ ลุยแล้วนะเพื่อนๆ unbox เราเราเราดูเราคุยข้างนอกกันไปแล้วนะ เราจะคุยกันข้างในแล้วเว้ย ข้างในผมก็ ก็ ดูพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นข้างใน เคยเห็นแต่ของญี่ปุ่นนะนะ ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็คืออันเดียวกันแหละ ผมว่าของญี่ปุ่น ก็ โอเค ซึ่งซึ่งมันดูแล้วมันคุ้มแหละอันเนี้ย ยังไงก็คุ้ม น่าน่าสะสมมากๆ ถ้าใครเป็นแฟนเรื่องนี้แล้วผมว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นตำนานเรื่องนึง เพราะว่า เอ่อมันมันสนุกจริงๆนะ เพื่อนๆหลายๆคนดูใน Netflix ก็จะรู้ว่าเฮ้ย มันสนุกจริงๆอ่ะ เป็นเป็นอะไรที่ ที่ที่มันมากๆ คนทำก็ เอาคอนเซปต์อะไรจากเรื่อง Bleach นะ เท่าที่อ่านดูนะครับ Bleach กับ Naruto เขาก็ ก็ดี เป็นเป็นเป็นการ์ตูนที่ดีมากๆ สนุกมากๆ เริ่มต้นยังไงดี เราก็เปิดไปด้วยกัน อ๋อ นี่มีสติกเกอร์เทปอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แกะเทปตัวนี้ออกซะหน่อย ผมไม่ชอบเทปเลย อะไรที่มันเป็นเทปอะระยะยาวไม่ไม่ดีสักอัน ผมก็จะพยายามแกะเทปมันออก นะ ถ้ายุ่งยากเดี๋ยวผมเข้าไปทำทีหลังได้ ปึ๊บ อ่า เริ่ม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 ออก เริ่มเริ่มออก โอเค ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำทีหลังแล้วกัน คือ โอ ซี ดี เรา ทำงานหนักไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรพวกนี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้ามาดู เดี๋ยวเข้ามาดูทีหลัง ให้เดาก็เปิดอย่างนี้ อารมณ์มันเหมือนกับเป็น lunch box อะ เหมือนกับกล่องอาหารกล่องขนม นะ เราก็จะเปิด ขึ้นมาตรงๆเลย จะพังไหมวะ <laughs> นี่เปิดนะครับ เจ๋งกว่าอันเก่า ใช่ไหม อันที่แล้วอ่ะ แบบโอ้ยกระดาษนิ่มๆงอๆ ไม่ไม่ work ไม่ work อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมแค่ first impression ยังคิดว่ามันเจ๋งแล้วอ่ะ คือมันเป็นกล่องกระดาษเลย อย่างกับกล่องอาหารเลย กล่องกระดาษอย่างกับกล่องอาหารเลยเพื่อนๆ นะ เปิดมาเราเจอเล่ม สิบเก้า แล้วก็ มหาเวทผนึกมารข้อควรระวังนู่นนี่นั่น โอ้โห มีมีแมนนวล มีคู่มือการใช้งานเชียว เจอกระดาษ โอ้ยน่าดู น่าดูชม น่าดูชม เปิดออกมาขลังแล้วครับ แค่นี้ก็ขลังแล้วเพื่อนๆดู อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นรูปถ่ายนะ เพื่อเขาบุมาเห็นไหมครับ บุ บุกระดาษแข็งรอบมา ให้เดาก็คือพวกนี้ก็คือเป็นตัว อันนี้ อัน อันแรกเนี่ยน่าจะเป็น อันแรกน่าจะเป็น ภาพถ่าย สิบสาม ภาพ นะ ถ้ามาเกาะ อ้าว แน่นอน เดาผิด ไม่แปลก <laughs> ไม่แปลก เดาผิด มันทั้งกล่องเลยเพื่อนๆ ทั้งกล่องอยู่ในนี้ กล่องโคตรขลังเลย นี่ ดู ดู ดูลายครับ ดูลาย โอ้โห โคตรขลังเลย ลายไหม โอ้โห พิมพ์มาอย่างสวย สวยว่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เหมือนกับมีเป็นยันปิดไว้นะ ลายก็ทำโอเค เปิดออกมา เปิดกล่องแล้วนะครับ มาเขาให้ อ่ะ โอเค อย่างที่บอกอะ ถ้า ถ้าเป็น ผมยังไง ผมคิดว่าผมต้องซื้อมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วแหละ เพราะว่า ไม่งั้นผมไม่ได้แกะแน่ๆ และอันนี้เป็นหนึ่งรายการที่ผมคิดว่าผมต้องแกะ เพราะมัน มันเจ๋งจริงๆนะ นี่เปิดออกมาก็กล่องนี้ นะครับ ปึ๊บ เราไว้ข้าง ข้างบนเลยแล้วกันนะ เรา เราเคลียร์ที่หน้าจอนะ เป็น เป็นกล่องพลาสติกซ้อนมาอย่างนี้ กล่องพลาสติกซ้อนมาอย่างนี้ นะ โอ้โห ภาพถ่ายเล็กมากอะ คือเฮ้ย เฮ้ย เล็กกว่าที่คิดไว้ ผมนึกว่าจะเป็นแบบโปสการ์ดจริงจัง ไม่ใช่ อ่ะ แกะแล้วนะ แกะต่อ โอ้แต่เมาส์ โอ้แต่เมาส์เลย อยู่ มันมีเทปอยู่ข้างๆนะครับ แกะเลย เราไม่เก็บ ก็เทปเราจะไม่เก็บ มาแล้วเพื่อนๆ ปึ๊บ ปั๊บ เนาะ คือกล่องเนี้ยจาก จะ limit ไหม ผมว่ามันก็ไม่ limit หรอก เพราะว่า คือ คือด้วยราคาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผม มันต้องมีรอบสองรอบสาม แล้วก็ยังเหลือแน่นอน คือเล่มเดียวพันแปด เล่มเดียวพันห้าร้อยเนี่ย ไม่ใช่จะทุกคนที่จะ จะซื้อเล่นๆได้อะเพื่อนๆนึกออกไหมครับ มัน มันยังไงต้องมีเหลือแหละ แต่เก็บไว้เถอะผมว่านะ การ์ตูนเรื่องนี้มันดัง แล้วก็ เซตเนี่ยมันมีค่า ยังไงอนาคตแล้วเนี่ย ยังไงมันก็เป็นของสะสมที่ ที่ที่ที่ดีอ่ะสวยที่ดีสวยใครสายวางบนโชว์บนชั้นเนี่ยยังไงก็ต้องชอบนะ โอเคมันเป็นฝาอย่างนี้ใช่ไหมครับแกะฝาออกนะนี่คือ พลาสติกสองชั้นแกะฝาออก สิ่งที่คุณได้มาอันแรกก็คือ เมกามารุ เป็น ไม่รู้อะไรเป็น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 เรซิน หนักๆเหมือนกับ poker chip เลย นะทำหลาย detail โอเคนะเนี่ยสะท้อนแสงสีทอง คือคือเงาวับวับ มีมี จี เอ เอส อะไรเนี่ยลายเส้นอยู่ข้างล่างหน่อยนึงก็ ก็ดีก็หนักหนักเอาไว้ทำอะไรผมไม่รู้นึกนึกไม่ออกว่าคุณจะไปทำอะไร ก็ถ้าถามผมก็แนวแนวแบบ poker chip ป่ะวางวางโชว์สวยๆอ่ะวางโชว์สวยๆได้ แกะแล้วเก็บลง ดูอันต่อไปเราได้อะไร รูปถ่ายสิบสามรูปผมอันอันนี้ผม let down นิดนึงตอนแรกเรา expect ว่ามันจะเป็นแบบโปสการ์ด โปสการ์ดเลยนะเพื่อนๆสิบสามอันแต่ไม่ใช่ มันเป็นนะเรา unbox แล้วเราก็ต้อง unbox ให้หมดถูกป่ะ แกะมันเลย <coughs> ผมนึกว่าจะเป็นรูปถ่ายใหญ่ๆ ที่ไหนได้เป็นโปสการ์ดเล็กๆโปสการ์ดตัดเล็กๆสิบสามใบไหนดูสิลายอะไรบ้าง หนึ่งสองสาม นะก็ตัวละครหลัก ตัวละครหลักซาโตรุโกโจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รูป อ่ะผมผมไม่มีที่วางแหละผมก็ ให้ดูเพื่อนๆแพนด้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีตัวร้ายบ้างไหมนี่ตัวร้ายก็มี ตัวร้ายก็มี ตัวร้ายก็มีนะกี่อันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถูกต้อง นะครับก็ รูปถ่ายสิบ สิบสามรูปเอาก็คือถ้าให้ผมถ้าถามผมก็ feel ก็ประมาณโปสการ์ดมัน คือโปสการ์ดเคลือบมันนะครับตัวละครตัวหลัก สิบสามตัวนะเสร็จแล้วผมใส่คืนไปใน ใส่คืนในในซองแล้วกัน เดี๋ยวหายจะยุ่ง โอเค ปึ๊บอ่ะใส่คืนใส่คืนอันแรก ใส่คืนอันแรกไปปั๊บ ต่อไปนี่ของเด็ดอยู่ตรงนี้ต่อไปของเด็ดอยู่ตรงนี้ มีอะไรบ้าง โอ้โหหนักหนัก เฮ้ยมันหนักเพื่อนๆนี่ได้ยินเสียงไหมครับ เหล็กนะครับเหล็ก มีดมีดทื่อของ มีดทื่อของอ่ะผมลืมชื่อเขาอีกแล้ว มีดทื่อของ มีดทื่อไซเวทของนานามิอ๋อของนานามินานามิเคนโตะนะ คือหนักเลยเพื่อน คือเจ็บอะ โอ้โหเจ๋งว่ะ เจ็บนะไม่ไม่ไม่ใช่ธรรมดาเจ็บเลยแหละ เอาวางให้เพื่อนๆดูมีดมีดทื่อแบบรอยเลือด นานามิเคนโตะ อันนี้อะไรอย่าง แล้วผมก็เราก็เปิดไปพร้อมกับตรงนี้มัน อันนี้คือเขตแดนประตูคุก โกโตซาจุรุถูกผนึก อันนี้ผม พูดถึงตอนไหนว่าทำไมผมจำไม่ได้ มันคือลูกเต๋าเพื่อนๆหนึ่ง อ่ามันคือลูกเต๋าโหแต่โคตรหนักจะบอกโคตรหนัก เฮ้ยแล้วก็มีเงินด้วยนะติดเพชรเห็นไหมเพื่อนดู มันติดเพชรอะสะท้อนแสงวับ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 นี่ดูปึ๊บเห็นป่ะไม่รู้ มันคือลูกเต๋าครับ โคตรเจ๋งเลยโคตรเจ๋งของแถมที่นี้โคตรเจ๋งจริงคือพันห้าร้อยอันนี้ผมไม่เสียดายตังค์นะ โอ้โหเปรียบเทียบกับไอ้ปฏิทินคราวที่แล้วนี่ผมว่าห่างกันลิบลับ โอ้โหสุดยอดหนักแบบหนักเลยเพื่อนๆหนักเลย อ่ะอันต่อไปคืออะไร ยัน ยันกับคลิปโอ้มียันกับมีคลิปเด็กมาให้ที่เขาพูดถึงคลิปก็คือคลิปตัวนี้เอง ยันเป็นโพลีเอสเตอร์เนาะลาย ลายขลังๆหน่อย ลายขลังๆคงคงยังไงก็คงไม่มีใครได้ใช้จริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งอันสุดท้ายนี่ของเด็ดเลยผมว่าผมจะไปทำน้ำแข็งกิน <laughs> นี่ พิมพ์ พิมพ์นิ้วซากุนะซากุนะใช่ไหม ผมเรียกถูกป่ะ พิมพ์นิ้วสุคุนะสุคุนะ สุคุนะโอเค ก็ก็ detail ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็น detail มัน ข้างในก็มีย่นย่นมีอะไรคือถ้าใส่ คืนนี้ทำเลยดีกว่า ใส่น้ำแข็งเดี๋ยวผมจะใส่น้ำ ใส่น้ำแข็งใส่น้ำไปทำน้ำแข็งพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะมาแกะให้เพื่อนๆดูไหม เอาไหมเออทำคืนนี้เลยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรู้กันออกมาน้ำแข็งจะหน้าตาเป็นยังไงวะ <laughs> นะโอเคโอเคนี่เราเก็บเอาไว้นะนี่คือของแถม Unbox ตัวมหาเวทผนึกมารเล่มที่สิบเก้า box set วัตถุที่ถูกซ่อนเก็บและภาพถ่ายที่เกิดเหตุจาก บันทึก อุบัติเหตุอุบัติการชิบูยะตุลาคม สองพันสิบแปด โคตรเจ๋งเพื่อนๆ คุ้มจริงๆผมว่าตัวนี้คุ้มจริงๆใครใครยังไม่มีและเป็นแฟนเรื่องนี้อย่าลังเลคือหนัก หนักหนักไม่ธรรมดาแบบ ของเหล็กจริง เหล็กจริงเพื่อนๆนี่คือ คือทั้งดุ้นน่ะนะตะกงตะกัวอะไรก็ตามอ่ะหนักโคตรหนักเลยเป็นของวางโชว์ที่สวยมากๆนะ ก็โอเคผมว่าผมว่าทั้งหมดทั้งมวลผมเท่านี้แหละนี่กี่นาทีก็ไปแล้วสิบห้านาทีนะครับ Unbox มหาเวทผนึกมารเล่มที่สิบเก้าขอบคุณครับ